อืมมะนาวใส่อีก
เค็มคือหยังเนี่ยเออ ใส่ไปที่ไหนยังเกลือรสดีนะ
บ่ได้ใส่ใส่น้ำปลา
เบิ่งถึงลำแตกแล้วพี่น้อง มาคักตีนไก่ ตีนนี่บ่มักบ่เนี่ยมัน ตีนนี่
อื
<laughs> มักบ่เนี่ย
ม
กินเบิ่งแซ่บบ่เนี่ย
อืมบ่แซ่บ
แกะเบิ่งดู แซ่บกว่าตีนไก่บ่
บ่ขาวเห็นบ่น่ะมันคนละสี
มันบ่เกี่ยวหรอกตีนนี่มันแซ่บอยู่แล้วเนี่ยไปถือเข้าไปในจัง บอกไปให้ มึงมันกินพี่น้องเอ้ยทุกคนเอ้ย คุณกับข้าวสามอย่างบ่นะ มันแค่ ทีหลังซื้อแบบนั้นมามันกินง่ายนะ แบบเรามีกระดูกอะ
บ่แซ่บ มันบ่ได้แทะ ไม่ดูด
ดูดค่อยมีอยากดูดเลย ซื้อมากินไม่ได้ซื้อกระดูกมากินเนาะ
เห็นปลาบ่ล่ะเขาก็กินแต่หัวบ่
มึงมีเงินออกซอยค่าน้ำมันใหญ่ ก็ไปแสไป หาเห็ดอื่น
เห็ดเพาะ
เนี่ยยังได้เราเราก็ไปหามันละ เดี๋ยวพี่น้องไปซูมไปเบื้องเรื่องนี่มึงตีนไก่นะทุกคนเลย อืม เบิ่งตีนไก่นะเบิ่ง เบิ่งมันกินนะ ว่าเป็นเบาหวานมึงเลย มึงเป็นตาบ่นะ เคยเห็นกระเบื้องว่าความหนากระเบื้องนะ ประมาณนั้นล่ะ มักคัก มือบ่อยู่ในมือนี่บ่ได้กลับเลย
ไปใส่
ไปบางพี
อืม
เปิดเพลงกันเนาะ
แวะไปเอาแว่นตานำ
โอ้ยจากสิบอันใส่กันเราก็เยอะเลยไปเราก็มีเงินใจนัดดอก มีเงินให้ล้านดอก มีเงินสองร้อยเนี่ยกินอย่างไรเลย สิ้นเดือนก็ไปเอา เออทุกคนตีนไก่ หมดเลยเนี่ยบ่เหลือเนี่ยสิบ ตีนน่ะ เห็นบ่ เบิ่งมันกิน สามอย่างพุ่นน่ะ หัวแต่สามพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีก เห็นบ่ มีทอดมันพร้อมด้วยน่ะ ทอดมันกับยังนะหมูยังนะลูกชิ้นป่ะน่ะ
ไก่
ไก่หยัง
ไก่ทอดกระเทียมน้ำแดง
เออไก่กระเทียมน้ำแดงป่ะน่ะ
เคยกินเหรอ
ไปกินแล้ว กินแต่ไก่ปิ้งสิบบาทก็พอแห้งแล้ว มันคนรวยปานนั้นเนาะ
เขาเฮ็ดให้คน ขายให้คนจีน เขาเลยว่าไปอยู่จีน เจ็ดปียังบ่เคยได้ยินเมนูนี้อยู่
อีหยังไก่ย่างน้ำแดง
ไก่ทอดกระเทียม น้ำแดง
แต่คนจีนมันกินบ่ล่ะ
กินแล้วนะ
กินแล้วมันบ่เคยกินนะคนจีน
น้ำแดงกับน้ำแดง ใต้ใบพระอันนี้
น้ำแดงเนี่ยเป็นตาเนี่ย
อืม อืม
บ้าบ่
อืม มาสิลองชิมเบิ่งอยู่
เนาะ เป็นน่องไก่หรือว่าเป็นน่องไก่ กินมาจากโรงงานกับพ่อแห้งก็ได้มาลองชิมอีก
อืมมีโรงงานบ่ได้ชิม อืม แซ่บหวาน
กวานต้นน้ำตาลเนาะ
แดง
ใส่คือเก่าล่ะ โอเคครับขอจบคลิปสำนี้อาเกย